สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการกรอกเอกสาร และการเตรียมเอกสารในการเคลมประกันโควิดของบริษัทสินมั่นคงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในหลายๆคน ก่อนรับชมช่วยกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการเคลมประกันโควิดของบริษัทสินมั่นคงแผนเจอจ่ายจบกันนะคะ หลายคนสงสัยว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เอกสารทุกอย่างกรอกยังไง เอกสารที่เราจะต้องเตรียมเบื้องต้นก็จะมีใบคำขอ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาหน้าบุ๊กแบงค์ ใบผลตรวจ RT-PCR เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ค่ะ ส่วนการกรอกเอกสารจะกรอกยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกรอกกันเลยดีกว่า เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่หน้าแรกนะคะ กรอกส่วนที่ 1 รายละเอียดผู้ประกัน กรณีติดเชื้อ ตรงนี้กรอกให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ลงมาติ๊กอีกทีก็คือผู้เอาประกันภัย กรณีเราเป็นผู้เอาประกันภัยเอง หน้าที่ 2 โอนเงินเข้าบัญชีนะคะ กรอกรายละเอียดให้ชัดเจน แล้วก็มาเซ็นตรงผู้เอาประกันภัย หน้าที่ 3 ค่ะ ติ๊กทุกข้อตั้งแต่ 1 ถึง 5 กรณีข้อที่ 6 ถ้าเรามีเอกสารก็แนบเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนต่อไปหนังสือแจ้งความจำนงขอใช้สิทธิ์เรียกรับเงินผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ กรอกรายละเอียดทั้งหมดให้ชัดเจน ลงชื่อผู้รับผลประโยชน์ หาพยาน2คนใครก็ได้เซ็นด้วยนะคะ สัญญาประนีประนอมยอมความกรณีแผนเจอจ่ายจบอันนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ แต่สามารถยื่นเข้าไปได้ค่ะ ก็คือกรอกรายละเอียดและยื่นแนบเข้าไปพร้อมกันได้ไม่มีผลอะไรนะคะ ส่วนหนังสือรับรองการเป็นทายาทอันนี้คือเราไม่ได้ใช้ เพราะใช้กรณีผู้เอาประกันเสียชีวิตเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆกรอกเอกสารกันครบถ้วนแล้วนะคะ และเตรียมเอกสารทุกอย่างเรียบร้อย ให้นำเอกสารทั้งหมดส่งไปที่อีเมลนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยนำตัวจริงส่งไปยังบริษัทตามที่อยู่ที่เขาแจ้งไว้ตามนี้ได้เลยค่ะ